สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่เพจฟอร์ดกิฟของขวัญเกษตรนวมินทร์ค่ะ ตอนนี้นะคะกิฟอยู่ที่ลานโล่งนะคะ ด้านหลังโชว์รูมค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดนะคะ ให้ดูการตกแต่งนะคะ เพิ่มเติมนี่ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ขวามือค่ะ นี่เขากำลังจะแต่งตัวสติกเกอร์กันนะคะ นี่ อันนี้ช่างค่ะกำลังแต่งกันตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเซลล์ไม่ให้รถไป <laughs> แต่แต่งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ประชดเซลล์ <laughs> ยืนแต่งมาตรงนี้เลยนี่เห็นฝีมือนี่นะคะ นี่พี่เขาก็จะใช้ระยะเวลาในการแต่งเนี่ยอยู่ที่ราวประมาณ 10-20 นาทีนะคะ เพราะว่าลายเนี่ยไม่ยากมากนะคะ ตัวชุดนี้เมื่อวานเนี่ยกิฟไลฟ์ไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวชุดแต่ง F150 widebody นะคะ หน้าอเมริกาด้วยนะคะคันนี้นะ สีขาวนะคะคันนี้เอาตัว Wildtrak ขึ้นมาแต่งนะ สวยมากเลยค่ะ สีขาวนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ตัวชุดแต่งชุดนี้นะ สอบถามราคามาได้เลยนะ ตากล้องกิบไปนู่นแล้วนะคะโอเค <laughs> มานี่ค่ะ <laughs> นะเดี๋ยวกิฟนะคะจะพาไปดูนะคะรถนะคะตัวอื่นอีกนะคะ แต่ว่าตัวใจที่กิฟอยากจะไลฟ์ให้ดูจริงๆเนี่ยจะเป็นตัว XLT Next Gen นะคะ XLT Next Gen ที่ตัวราคา 934,000 สีขาวนะคะ ที่เขาเอามาใส่ชุดแต่งของตัว Next Gen กันแล้วนะคะ นี่ตัวนี้เป็น Everest ค่ะ Everest นะคะ สีดำค่ะ แต่งหน้า F150 widebody เหมือนกันนะคะ เป็นตัวสีดำค่ะ นี่เห็นชุดแต่งกันชัดๆเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ลูกค้าเน้นเตี้ยแบบนี้นะคะ ใส่ยางใหญ่ค่ะ แล้วก็ offset เนี่ยลึกนิดนึงนะคะ offset ตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่-51 เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ offset เยอะเลยค่ะ นี่ใช้ยาง offroad นะคะ นี่ดอกยางชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สอบถามราคาชุดแต่งได้นะคะ Everest มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว Next Gen นะ นี่ Next Gen Next Gen เปลี่ยนกระจังหน้า Raptor นะคะ นี่จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่ว่างนะคะ ไฟจิ๋ว 3 จุดนะคะ อันนี้แต่ว่าคันนี้ไม่ได้แต่งนะคะ คันนี้เป็นตัวสีดำนะ เป็นตัว XLT ค่ะ ราคาอยู่ที่ 934,000 นะคะ ตัวนี้ใส่ล้อแม็กมาแล้วนะคะ Offset -18 ค่ะ ตัวนี้แม็กแดงดำนะคะ ลายก้านแบบนี้นะคะ ตัว Y ใส่ยางคอสมิกค่ะ ออปชันในรถส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะรู้กันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือที่เฝ้ารอก็จะเป็นในเรื่องของการเฝ้ารอตัวชุดแต่งของตัว Next Gen นั่นเองนะคะ เดี๋ยวกิฟ เดินดู คันนี้สีเทานะคะ สีเทา Wildtrak มีกล้อง ตัวนี้ขับ 2 นะคะ มีกล้อง 360 องศา ตัว 10 สปีดเหมือนกันแต่ยังไม่ใช่ตัว 4x4 นี้ อันนี้ก็เป็นตัว Next Gen เหมือนกันค่ะ อันนี้ติดสติกเกอร์แล้วนะคะ สติกเกอร์เขียนว่าตัว Raptor F150 ตัวนี้นะคะ นี่ ใส่แม็ก ดูลายแม็กด้วย นี่ลายแม็กนะคะ นี่ ลายแม็กตัวนี้ซีรีส์ยางนะคะ ตัวนี้ใส่แม็ก 18 นะคะ ซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะ
จะที่ไทยเดียวแป๊บนึง
โอเค นี่
ไลฟ์สด ไปไลฟ์ก่อนก็ได้ครับ
ตัวนี้ใส่กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าแล้ว ตัวนั้นใส่กระจังหน้า
โอเคได้ครับ รอหมายสารเลย ครับสวัสดีครับ
นี่สีขาวคันนี้ นี่นะ ตัวนี้นะที่กีป้าตั้งใจเจตนาจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาติดตัวสติกเกอร์ใหม่นะคะ แล้วเดี๋ยวติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกิฟนะคะจะมาไลฟ์สดนะคะ กับทำคลิปให้ดูนะ แต่ว่าตอนนี้เหลือรอติดสติกเกอร์ก่อนนะคะ นี่คันนี้เลยนะคะ ตัวชุดแต่งนะคะ ชุดแต่ง Next Gen มาแล้วนะนี่ คันนี้ยังไม่เสร็จอะไรมากนะคะ เพราะว่ายังเหลือติดสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัว พื้นปูพื้นกระบะ liner ค่ะก็ยังไม่ได้ใส่ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ คันที่วิ่งออกมาเป็นตัว Wildtrak นะ Wildtrak สีเทานะคะ ลูกค้า มีถามสีเทากิฟมาเหมือนกันนะคะ ว่าสีเทาเฉดไหน สว่างมากไหมนี่ให้ดูเลยนะคะ สีเทาเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ Wildtrak สีเทานะคะ ตอนนี้รถนะคะก็มีทั้งเก่าและใหม่นะคะกำลังทยอยออกมา นี่กำลังชุลมุนเลยนะคะ เพราะว่าทั้งแต่งด้วยนะคะแล้วก็เตรียมติดฟิล์มเตรียมส่งมอบอะไรกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูในโรงรถกันนะคะว่า <laughs> ข้างในเขาแบบว่าทำอะไรกันนะคะ นี่ในโรงรถนะคะ ที่ช่างเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเตรียมแต่งรถนะคะ เพื่อทำการส่งมอบรถให้อยู่คันหนึ่งนะคะ คันนั้นเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวชุดแต่ง Hamer ค่ะ สีดำเลยนะ เปลี่ยนไฟหน้ามาสแตงเรียบแล้วนะคะ นี่กันชนหน้ายอดฮิตค่ะ กันชนหน้า Hamer นะคะ นี่สวยเลยนะคะ คันนี้พี่ช่างกำลังชุลมุนเลยนะคะ ส่วนคันสีขาวที่กำลังจะขับออกไปอันนี้นะคะ เป็นตัวชุดแต่ง F150 widebody ค่ะ นี่จะเห็นลักษณะของตัวด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะคะ จะมีขนาด ยืดขยายออกมานะคะราวๆประมาณ 4 นิ้วนะคะ ด้านละฝั่งละ 4 นิ้วนะคะ 2 ฝั่งก็คือ 8 นิ้วเลยทำให้รถคันนี้ดูมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สวยเลยค่ะ ไฟหน้า Mustang นะคะ Daytime Running Light ค่ะ แล้วก็มีลูกแก้วภายในนะคะ สีฟ้า ไฟ 3 step ค่ะ ตัวชุดแต่ง F150 ค่ะ ตัวนี้นะคะ สัญลักษณ์ แล้วก็กันชนท้ายมีไฟ 5 ดวงค่ะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่เห็นเลยว่ามันคือ widebody นะคะ ใส่ยางใหญ่ค่ะ ใส่ยาง MT ด้วยนะคะ คันนี้ยาง MT offset ลบลบ offset ของล้อลบ44 ค่ะ ใช้แม็ก 20 นะคะ คันนี้ ลูกค้าดูเอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งรถนะคะ นี่ขับออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างนะคะ แล้วก็ขัดเคลือบนะคะ นี่มันจะดูสวยขึ้นนะคะ ไฟท้ายทอรัส V5 นะคะ แล้วก็มีชุดแต่งเยอะเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะตัว Next Gen นะคะ เมื่อวานมีทักสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับการปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ ก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสายด่วนก็ได้ 0654639956 นะคะตอบปัญหาทุกปัญหาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็rate อัตราดอกเบี้ยค่ะ ใช้เอกสารอะไรบ้างในการทำไฟแนนซ์เนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ Next Gen เนี่ยมีพร้อมรับหลายรุ่นแล้วนะคะ จองปุ๊บไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บรับรถได้เลยนะ เดี๋ยวกิฟรอติดสติกเกอร์นะคะ ตัว Next Gen XLT คันนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวกิฟจะมาทำไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำคลิปให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นตัวชุดแต่งเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะแต่งแบบไหนแล้วออกมาแบบสวยถูกใจนะคะ เดี๋ยวกิฟขอจบไลฟ์นี้ก่อนเนาะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะที่เข้ามานะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะไลฟ์นี้จบไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ